สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ ในตอนที่ชื่อว่านะคะ ปล่อยมือจากพวงมาลัย นะคะ อ่า เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ เรามาชมนะคะ ดอกนะคะ ลีลาวดีสวยงามมากเลย ดอกใหญ่มากเลย อ่า นะคะ ในตอนที่ ยี่สิบ นะคะ ในหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของพี่ทอมธเนศลีลาพรนะคะต่อจาก อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ ในเรื่องของรายได้ตามเวลาและก็รายได้ตามผลงานนะคะ ยังไงนะคะ พี่ทอมนะคะ ก็ยังแนะนำนะคะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับรายได้ตามผลงานนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารายได้ตามผลงานนะคะ มันจะเปลี่ยนนะคะ ให้เรากลายเป็นคนคนหนึ่งที่มีศักยภาพมากขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เชื่อไหมคะว่างานงานหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ ถ้าเราคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่อยู่ในสังคมของคนที่ทำงานประจำนะคะ นานๆ เราจะกลายเป็นคนที่เฉื่อยนะคะ อีกคนหนึ่งทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ ให้แง่คิดในเรื่องของการคิดนอกกรอบได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งเรื่องราวนะคะ ก็จะมีอยู่ว่านะคะ สมมุตินะคะว่าเรานะคะขับรถสปอร์ตนะคะ ที่ นั่งได้สองที่นั่งนะนะ มีคนขับกับ กับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารนะคะ สองที่นะคะ เข้าไปในป่าลึกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในป่านั้นมืดมากนะคะ เราหลงทาง แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เราหลงทางเนี่ยนะคะ ก็แสงของรถนะคะ ก็ฉายนะคะ ไปเจอกับ คนสามคนนะคะ ซึ่งเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะคะ แล้วก็พอขับเข้าไปใกล้ๆนะคะ ก็ปรากฏว่านะคะ ไปเจอว่าสามคนนั้นเป็นใครนะคะ คนแรกนะคะ เขาจำได้ว่าเราจำได้ว่านะคะ เป็นคนที่เป็นคุณหมอนะคะ เคยช่วยชีวิตเรา แล้วก็ เขาเนี่ย เคย คือถ้าเราไม่ได้คุณหมอคนเนี้ย เราอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้นะคะ นี่คือคนที่มีบุญคุณกับเราเนาะ ส่วนอีกคนที่สองนะคะ ก็คือเป็นคุณตาแก่ๆคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นโรคหัวใจด้วย แล้วก็ มีอาการกำเริบนะคะ แล้วก็ ถ้า เขานะคะ ชีวิตเขาต้องการที่จะได้ไปหาหมอณตอนนั้นเลยนะคะ ส่วนบุคคลที่สามก็คือคนที่เรียกว่าเป็นเป็นชายในฝันของเราอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นชายในฝันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้หญิงในฝันก็ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราเจอสามคนนี้นะคะ เราเลือกใครคะ เพราะว่ารถเรานั่งได้แค่สองที่แค่นั้นเอง ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ คิดตามนุ่นนะคะ เราเลือกใครเอ่ยนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่เลือกคุณหมอนะคะ ก็แสดงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความกตัญญูกตเวที เออ นะคะ แต่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ เห็นแก่ตัวนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าเราไม่ได้ช่วยเหลือสังคมเลยนะคะ แล้วก็เราพยายามเราอาจจะเป็นคนที่ทิ้งความฝันเราไปก็ได้นะคะ ส่วนถ้าเราเลือกใครคะ เลือกคนแก่นะคะที่หรือว่าคนป่วยนะคะ แสดงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจเมตตาดีงามมากนะคะ แต่เราก็ยอมทิ้งความฝันของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนถ้าเราเลือกคนที่สามก็คือหญิงในฝันหรือชายในฝันของตัวเรา แสดงว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เห็นแก่มนุษยชาตินะคะ เรา เราเห็นแก่ตัวนิดนึงเอาความสุขส่วนตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ติ๊กตอกเลยนะคะว่าคิดยากเลยใช่ไหมเอ๊ะแล้วจะเลือกใครดีล่ะ ทั้งสามคนก็เรียกว่าแบบตัดใจยากจริงๆนะคะ ใช้วันนี้นะคะ มันมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยการที่นะคะ ถ้าอย่างเป็นนุ่นเองนะคะ หรือว่าพี่ทอมที่เล่าในหนังสือเล่มนี้นะคะ จริงๆนะอยากให้ไปอ่านเองเลยนะ จะได้รู้คำตอบนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ พี่ทอมก็เฉลยมานะคะว่าถ้าเป็นตัวพี่ทอมเอง พี่ทอมจะยอมสละนะคะรถคันงามนะคะ ให้กับคุณหมอนะคะ โดยที่จะถามว่าคุณหมอขับรถเป็นไหมอ่าถ้าคุณหมอขับรถเป็นนะคะ จะรบกวนคุณหมอเนี่ยขับรถนะคะ แล้วก็พาคนป่วยไปโรงพยาบาลนะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาจะยอมนะคะ ที่จะเดินออกจากป่าเอง พร้อมกับผู้หญิงในฝันหรือว่าผู้ชายในฝันของเขานั่นเอง เฮ้ เห็นไหมเฉลยแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ นี่คือเขาเรียกว่า จริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเคยคิดนอกกรอบหรือเปล่า เราคิดแค่ว่า เอ๊ะ จะพาใครไป เพราะคิดว่าตัวเองคือคนขับจริงไหมคะ แต่คนส่วนใหญ่ก็คืออาจจะคิดแบบนั้นนะคะ แต่ว่าคนส่วนน้อยเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงว่า อ๋อ มันคิดแบบนี้ก็ได้นะ เออ นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกอย่างมันมีคำตอบอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ฟิกตายตัวขอแค่ได้ผลลัพธ์นะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็คือนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็บอกให้เรารู้ว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เราก็ต้องยอมนะคะ ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ แต่ถ้าเรานะคะทำอะไรในสิ่งที่เราเคยทำ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราเคยได้เช่นกันนะคะ ในชีวิตเราเช่นกันนะคะ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนะคะ เราก็ลองนะคะที่จะคิดและทำสิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็พี่ทอมนะคะ พี่ทอม โอ้ย โอ้ยหมา <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่นะ คือวันนี้มีหมามากวนนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะใน episode หน้านะคะ ขอบคุณนะคะในการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ